พริบแบบนี้นะครับอ่าดูนี่ กระพริบกระพริบแบบนี้ใส่แล้วสนุกนะครับเด็กใส่สนุก นะครับ เนี่ยกด เด็กเหยียบตรงเนี้ยมันกระพริบกระพริบอ่า เนี่ย เนี่ย นี่นะครับ กระพริบเต็มเท้าเลยนะครับ นะครับรองเท้าไฟกระพริบนะครับตัวนี้ รูปร่างลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ เปิด อี หายนะ นี่นะครับ อ่ารองเท้าไฟกระพริบใส่ นี่เอ๊ะ รองเท้าไฟกระพริบนะครับตัวนี้อ่าลักษณะของรองเท้าก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่ อ่าลองเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่า นี่คู่นี้ ลักษณะประมาณนี้อ่ารองเท้าไฟกระพริบเนี่ยมันจะมีแบตเตอรี่อยู่ด้านในนะครับสำหรับเด็กใส่สำหรับเด็กนะครับสมมุติว่าคุณกดอ่าเด็กเหยียบตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย มันจะกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับอ่าดูนี่ กระพริบกระพริบแบบนี้ใส่แล้วสนุกนะครับเด็กใส่สนุก นะครับ เนี่ยกด เด็กเหยียบตรงเนี้ยมันจะกระพริบกระพริบอ่า เนี่ย นี่ นี่นะครับ กระพริบเต็มเท้าเลยนะครับ อืม อืมอ่า นะครับ น่ารักตุ๊กตากันละ น่ารักนะครับ อ่า เป็นประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวสาธิตการใส่ ไฟกระพริบเนี่ย นี่ นะครับ นี่
นี่กูเดียวอีก
เดี๋ยวของกูจ้วนกันนี่
ยังไงหน่อย
ให้ไฟกระพริบดิ อ่าทำให้ไฟกระพริบ อ่าทำให้ไฟกระพริบ เนี่ยขยับรองเท้ามานี่การขยับรองเท้ากดนะครับนี่เป็นอย่างนี้อ่า นี่ใส่วิ่งใส่วิ่งใส่เดินใส่เดิน เดินใส่เดิน ใส่เดิน นี่ นี่นะครับใส่เดินนะครับรองเท้า อ่าไฟกระพริบ นี่ นะครับไฟกระพริบประมาณนี้ กดกดกด ฮะ นี่นะครับ อีกคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่งอ่าอีกข้างหนึ่งกดรองเท้าไฟติด อ่ากดอีกแป๊กแป๊กกดตรงนี้ตรงนี้ กดตรงนี้กดตรงนี้ กดตรงนี้กดกดกด นะกดตรงนี้ นี่นี่
ก็นี่
นี่ คุณนี่กดนี้กดตรงนี้ กดตรงนี้ นี่ นี่นะฮะ รองเท้าไฟกระพริบ
ลงจ้ำบ่ใจ
ฮะ
ลงจ้ำดูป